าร์บอนมอนอกไซด์ C ใหญ่ O ใหญ่ C ใหญ่ O ใหญ่ เขาชอบออกมาหลอกออกหลอกยังไง C ใหญ่ O เล็ก C ใหญ่ O เล็ก C ใหญ่ O เล็กระวังนะถ้าเห็น C ใหญ่ O เล็กเมื่อไหร่มันเป็นธาตุโคบอลต์ครับมันเป็นธาตุโคบอลต์มันไม่ใช่สารประกอบมันเป็นธาตุ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้คาร์บอนมอนอกไซด์ครับ คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษไหมเป็นพิษครับเป็นพิษยังไงครับมันไปจับกับเหล็กบวก2ในฮีโมโกลบินมีเหล็กบวก2นะเหล็กบวก2เป็นคาร์บอกซีฮีโมโกลบินทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถ carry ออกซิเจนได้เพราะฉะนั้นตายสิครับต้องระวังนะครับ ต่อไปครับข้อ 28 ครับปฏิกิริยาสะเทินต่างกับปฏิกิริยาการเผาไหม้หรือเหมือนกันตามข้อใดปฏิกิริยาสะเทินกับปฏิกิริยาการเผาไหม้เหมือนกันตามข้อใดนักเรียนจะต้องรู้ว่ามันต่างกันอย่างไรเหมือนกันอย่างไรนี่คือเวลาดูข้อ ดูที่จะตอบสอบข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะต้องดูหลักให้เข้าใจนะครับ เราก็ต้องมารู้ว่าปฏิกิริยาสะเทินคืออะไรปฏิกิริยาสะเทินก็คือปฏิกิริยาที่กรดบวกเบสได้เกิดบวกน้ำจำได้ไหมครับในเรื่องปฏิกิริยาเคมีสอนมาแล้วปฏิกิริยาสะเทินก็คือปฏิกิริยาที่กรดบวกเบสได้เกิดบวกน้ำปฏิกิริยาการเผาไหม้ ปฏิกิริยาการเผาไหม้ต้องเอาไฮโดรคาร์บอนหรือสารอินทรีย์นั้นไปบวกออกซิเจนได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำถ้าเป็นเผาไหม้สมบูรณ์แต่ทั้งสองอันนั้นเป็นปฏิกิริยาการคายความร้อนนะโดนน้ำกรดอย่าเอาเบสราดโดนน้ำกรดอย่าเอาเบสราดนะเพราะเป็นยาคายความร้อนโดนกรดเอาเบสราดเนื้อเราเป็นโปรตีนโปรตีนดูดความร้อนจำได้ไหมเรียนสารชีวโมเลกุลมาแล้วก็แปลงสภาพสิครับ ตอนนี้แต่สองปฏิกิริยาเนี่ยมันคายความร้อนเหมือนกันแต่การเผาไหม้นั้นก่อนเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้จะต้องให้ความร้อนเข้าไปจนถึงจุดติดไฟถึงจะเกิดการเผาไหม้ใช่ไหมครับนักเรียนคงรู้แล้วนะครับนั่นแปลว่าปฏิกิริยาทั้งสองนี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนครับ เห็นไหมครับจึงตอบข้อที่2ครับปฏิกิริยาการดูดความร้อนผิดปฏิกิริยาคายความร้อนเกิดเกลือเช่นเดียวกันไม่ได้ปฏิกิริยาสะเทินกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำปฏิกิริยาการเผาไหม้ได้เผาไหม้สมบูรณ์ได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำบวกพลังงานถ้าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ได้คาร์บอนมอนอกไซด์บวกน้ำบวกพลังงานเห็นไหมครับมันไม่ได้เกลือ พลังงานไม่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ครับต้องการเกิดปฏิกิริยาเคมีต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานครับ ต่อไปครับนักเรียนดูหลักให้ดีนะข้อ29ข้อใดจัดเป็นแหล่งพลังงานที่สะอาดครับตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับ พลังงานจากน้ำมันเบนซินน้ำมันเบนซีนน้ำมันดีเซลปฏิกิริยานิวเคลียร์แก๊สธรรมชาติพวกนี้ เบนซีนดีเซลนั้นได้จากอะไรล่ะพวกฟอสซิลจำได้ไหมทับถมกันเป็นล้านล้านล้านปีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่สะอาดแน่พลังงานนิวเคลียร์ดูได้ไงพลังงานนิวเคลียร์นั้นโดนอะไรล่ะกากกัมมันตภาพรังสีเห็นไหม ถ้ามัน safety ไม่ดีโรงงานระเบิด แต่ว่าสิ่งที่สะอาดที่สุดนะครับก็คือแก๊สธรรมชาติเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราจึง แนะนำให้ใช้รถ ที่รถยนต์ต่างๆที่วิ่งนะครับด้วยแก๊สธรรมชาตินะครับ ต่อไปครับ ข้อ30ครับข้อใดถูกครับ ปฏิกิริยาระหว่างสารไฮโดรคาร์บอนนะครับกับออกซิเจนได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำโอ้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือข้อนี้ถูกครับ ข้อ 2 ครับ ส่วนใหญ่ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มนุษย์นำมาใช้นะครับ ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มาจากน้ำมันปิโตรเลียมและแก๊สธรรมชาติครับอันนี้เป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะต้องรู้ ถูกครับ ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 องค์ประกอบหลักของแก๊สธรรมชาติก็คือแก๊สมีเทนโอ้โหมีมีเทนมากที่สุดเลยนะครับมีเทนนี่มีมากที่สุดเลยในแก๊สธรรมชาติมีเทนถ้าเกิดในโคลนเขาเรียก marsh gas ถ้าเกิดในเหมืองเขาเรียก fire dam เห็นไหมที่จีนเหมืองระเบิดก็มีเทนเห็นไหมเราไปขุดทองที่ไหนล่ะที่พิจิตรเห็นไหมคนเอาไม้ขีดไปจุด ในถ้ำในขุดดินไปลึกๆไปเจอแก๊สอะไรแก๊สมีเทนที่ครับมันก็ระเบิดที่ครับตายนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดในโคลนต่างๆเขาเรียก marsh gas แต่ถ้าเอามูลสัตว์มา หมักตามเป็น เขาเรียกแก๊สชีวภาพนะครับแก๊สชีวภาพนะครับ ข้อนี้ก็ถูกครับต่อไปข้อที่ 4 ครับการเผาไหม้สมบูรณ์จะไม่มีเถ้าถ่านนะครับแก๊สพิษหรือฝุ่นละอองเกิดขึ้นแต่จะให้คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำสิ่งเหล่านี้นักเรียนจะต้องรู้ครับในการสอบเข้ามหาลัยต่อไปครับข้อที่ 5 การเผาไหม้เกิดไม่สมบูรณ์เนื่องจากปริมาณออกซิเจนที่เข้าไปทำปฏิกิริยานะครับมีน้อยมากเลยทำให้มีน้อยทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งจะรวมกับฮีโมโกลบินดังที่ได้บรรยายแล้วนะครับได้คาร์บอกซีฮีโมโกลบินระวังให้ดีนะตรงนี้จุดสำคัญที่สุดนักเรียนจะต้องรู้ในการที่จะสอบโอเน็ตต่อไปครับทำให้เลือดเป็นอะไรครับเลือดเป็นพิษครับข้อนี้ก็ถูกครับ ต่อไปครับข้อที่ 6 ครับ การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ที่เกิดในเครื่องยนต์มักเกิดจากสัดส่วนที่ไม่พอดีระหว่างอะไรระหว่างไอของน้ำมันกับออกซิเจนจากอากาศนะครับข้อนี้ก็ถูกอีกครับ ต่อไปข้อที่ 7 ครับ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นอันตรายแน่นอนครับต่อระบบการหายใจครับถ้าได้รับปริมาณมากอาจถึงแก่ชีวิตได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับถ้าเราโดนคาร์บอนมอนอกไซด์ปั๊บ หายใจไม่ออกครับตายครับ ต่อไปครับ อันข้อที่ 8 ครับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ตรงนี้ต้องระวังเลยสอบครั้งต่อไปต้องเก่งตรงนี้เลยต้องเก่งเลยนะก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จับกับฮีโมโกลบิน CO ใหญ่ CO ใหญ่ไม่ใช่ CO เล็กนะถ้า CO เล็กเมื่อไหร่ปั๊บเป็นธาตุโคบอลต์ จับกับฮีโมโกลบินอย่างเหนียวแน่นเลยซึ่งกำจัดออกได้ยากมากมีผลทำให้เลือดลำเลียงออกซิเจนไปสู่เซลล์ในร่างกายได้น้อยลงครับ ก็รับ คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์มายังปอดได้น้อยลงครับเพราะฉะนั้น พื้นฐาน concept พื้นฐานความรู้อันนี้นักเรียนอย่าลืมเลยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยในข้อ 8 นะครับ ต่อไปครับข้อที่9ครับ ภาวะที่ร่างกายขาดออกซิเจนเนี่ยครับจนถึงแก่ชีวิตเช่นกรณีไฟไหม้นะครับจะหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ควัน เขม่าวควันและก๊าซพิษต่างๆเข้าไปทำให้สำลักควันนะครับจะทำให้ร่างกายขาดอะไรครับขาดก๊าซออกซิเจนวิธีการป้องกันเบื้องต้นให้ใช้ผ้าชุบน้ำเปียกระวังนะ ผ้าชุบน้ำเปียก อย่าลืม ปิดจมูกและปาก ไว้แล้วทำตัวให้ต่ำแล้วรีบออกจากบริเวณนั้นโดยเร็วเห็นไหมครับไฟไหม้โรงแรมที่พัทยาเห็นไหมฝรั่งเด็กฝรั่งตัวเล็กๆมันรู้จักวิธีการป้องกันโดยเอาแปลผ้าขนหนูมาแล้วไปชุบน้ำปิดรูจมูกนะครับเด็กไทย คอยโดดออกจากหน้าต่างลูกเดียวนะก็ตายฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ นักเรียนจะต้องรู้เป็นพื้นความรู้เบื้องต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยโดยมากจะสอนทฤษฎีกันส่วนใหญ่แต่ไม่ได้สอนภาคปฏิบัติหรือสอนเอาชีวิตให้อยู่รอดในสังคมได้อย่างไรอันนี้ เป็นพื้นฐานที่ดีเลยนะครับ ต่อไปข้อที่10ครับ ไอโซเมอร์ ไอโซเมอร์หมายถึงอะไรไอโซแปลว่าเท่าไอโซแปลว่าเท่าเมอร์เมอร์ชิ้นจำได้ไหมไอโซโทปเราเรียนกันแล้วไอโซโทปลงท้ายด้วยปอปลาโปรตอนเท่าไอโซโทนลงท้ายด้วยนอหนูนิวตรอนเท่าไอโซบาบานี่ปนกันเลยปอปลาบวกนอหนูก็โปรตอนบวกนิวตรอนก็คือเลขมวลเท่าไอโซโทปโปรตอนเท่าไอโซโทนนิวตรอนเท่าไอโซบาจำได้ไหมเลขมวลเท่ากันไอโซเมอร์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 แปลว่าชิ้นแปลว่าชิ้นของนักเคมีคืออะไรอ่ะชิ้นของนักเคมีก็คือสูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลเป็นไงล่ะไอโซก็เท่ากันสิครับเท่ากันก็แปลว่าเหมือนกันใช่ไหมก็หมายถึงสารที่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่มีสูตรโครงสร้างต่างกันต้องมีสูตรโครงสร้างต่างกันนะครับเช่นสูตรโมเลกุลของ C4H10 บิวเทนบิวเทนอย่าลืมนะเราเรียนกันมาแล้วนะอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวตอบได้ไหมอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวบิวเทน C4H10 อิ่มหรือไม่อิ่มจำได้หรือเปล่านะถ้าจำไม่ได้กลับไปดูทวนใหม่ มันเข้าสู่ CnH2n บวก2 CnH2n บวก2 C4H8 บวก2เป็น10แสดงว่า อิ่มตัวอิ่ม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 ต้องลองท่าที่เอนจำไว้บิวเทนอีเทนโปรเปนบิวเทนเพนเทนเฮปเทนเฮปเทนออกเทนโนเนนดีเคนนะลงท้ายที่เอนทั้งหมด อิ่มตัวนอนคนเดียวเอนนอนสองคนอีนนอนสามกันไอถูกไหมเพราะฉะนั้น อิ่มตัวต้องเป็นพันธะเดียวจะมี2ไอโซเมอร์ จะมี2ไอโซเมอร์คืออะไร1ต้องเป็นเส้นตรง C 4ตัวเห็นไหมนับสิครับคาร์บอน4ตัวไฮโดรเจน10ตัวพอดีเลย เส้นตรง แบบที่2คือโซ่กิ่งครับโซ่กิ่งเห็นไหม C4H10 เช่นเดียวกัน C4H10 เช่นเดียวกันแต่มันมีสูตรโมเลกุลเหมือนกันเห็นไหมแต่มันมีสูตรโครงสร้างต่างกันอีกตัวนึงเป็นเส้นตรงอีกตัวนึงเป็นโซ่กิ่งเพราะฉะนั้นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหรือสารอินทรีย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มากมายนะครับหลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับมันเรารักษาตัวนี้หายมันอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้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 เยอะแยะหมดนะครับ เราเรียกว่าไอโซเมอร์แบบนี้ว่าไอโซเมอร์แบบโครงสร้างครับไอโซเมอร์แบบโครงสร้างนักเรียนต้องระวังนะ structural isomer ปะบางคนไปสอบภาคอินเตอร์นะครับก็เรียกว่า structural isomer นะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูกต้องครับ ต่อไปครับ 11 ครับ สารที่มีสูตรโมเลกุลเป็น C2H6O C2H6O นะครับ ตัวนี้เป็นสารอินทรีย์นะ ถ้าประกอบด้วยคาร์บอนกับไฮโดรเจน เราเรียกว่าไฮโดรคาร์บอนนะ จะมีไอโซเมอร์คือ ตัวนี้เห็นไหม C2H5OH เอทานอล